อาชีพที่คุณทำ
สวัสดีค่ะ
นะแล้วก็อาจจะมา
เดี๋ยววันนี้เราจะ
ดูเสริมเพื่อเอา
เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมจุดเช็คอิน
เข้าไป ดูแลใน
แห่งใหม่ของจังหวัดสกลนครนะคะ
คุณด้วยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ดูหลักสูตรที่
ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ DJYU นะคะ มาอยู่ที่หมวดการทาง หมวดทางหลวงคำหอมเนาะ หมวดการทางคำหอม ขึ้นมาชมวิวค่ะ เห็นบอกว่าวันตอนนี้สกลนครเราจะมี จุดเช็คอินแห่งใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ชมจุดที่สวยที่สุดนะคะ แล้วก็เห็นตัวเมืองสกลนครชัดเจนเลย ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าหมวด หมวดทางหลวงคำหอมนะคะ หมวดทางหลวงคำหอม ตรงบริเวณนี้เราจะเห็นจุดชมวิวเมืองสกลนคร ตรงโค้งปิ้งงูนะคะ บริเวณ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหมวดทางหลวงคำหอมค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้จะเห็นตัวเมืองสกลนครที่อยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดเช็คอินแห่งใหม่ของสกลนครค่ะไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเปิดตัวจุดเช็คอินแห่งใหม่ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ DJYU ก็ อยู่ที่จุดเช็คอิน ซึ่งด้านหลังนะคะ ด้านหลังของดิฉันเนี่ยเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่เลยนะคะ อยู่บริเวณโค้ง ปิ้งงูนะคะ ตรงบริเวณหมวดทางหลวงคำหอมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็ได้ขึ้นมาชมชมวิวแล้วก็มาเช็คอินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเผื่อว่าใครที่เดินทางมาถึงจังหวัดสกลนคร ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองสกลนครจะต้องผ่านตรงบริเวณโค้งปิ้งงูอยู่แล้วนะคะ และตอนนี้มีจุดที่ให้ทุกท่านได้แวะพัก ทานกาแฟบริเวณจุดพักรถด้านล่าง แล้วก็สามารถที่จะเดินขึ้นมาตรงหมวดทางหลวงคำหอมแห่งนี้ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาถ่ายภาพมาพักผ่อนมาชมบรรยากาศเนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น โค้งปิ้งงูนะคะนะคะ ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองสกลนครนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีจุดเช็คอินตรงนี้นะคะ อ่าอะไรนะ ปิ้งงูปิ๊งรักนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเช็คอินเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็นั่ง สามารถที่จะนั่งพักนะคะ ภายในบริเวณหมวดทางหลวงคำหอมได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าจะไปจอด จะมีจุดจอดนะคะ ที่จอดพักรถอยู่นะคะ ก็จอดตรงบริเวณนั้นเข้าห้องน้ำห้องท่า อ่าแล้วก็สามารถที่จะทานกาแฟแล้วก็เดินขึ้นมา ถ่ายรูปพักผ่อนชมวิวของเมืองสกลนครก่อนได้นะคะ ก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองสกลนครต่อไปนะคะวันนี้ก็พามาที่จุดเช็คอินแห่งใหม่ของสกลนคร เพราะว่าทราบมาว่าหลังจากนี้เนี่ยนะคะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะจัดให้แบบ คือสวยงามเลยตอนนี้เนี่ยเป็น เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของจุดเช็คอินของสกลนครและหลังจากนั้นเนี่ยโครงการหรือว่าโปรเจกต์นี้ จะขยายต่อไปเพื่อให้ พี่น้องชาวสกลนครแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสู่จังหวัดสกลนครได้ มาแวะเช็คอินที่นี่นะคะมีโครงการใหญ่มากๆเลยแล้วก็ โครงการนี้ถือว่าดีมากๆค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจของจังหวัดสกลนครได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็ยังไงถ้าเกิดมาสกลนครแล้วอย่าลืมมาเช็คอินที่นี่ก่อนนะคะบริเวณโค้งปิ้งงูหมวดทางหลวงคำหอมนะคะ ปิ้งงูปิ้งรักค่ะวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย มาเช็คอินกันนะคะ